47,000โอ้ย 50,000 ไปจบๆขอ 50,000 ไปจบๆเลย 50,000 จบแน่นอนรอบนี้ ก็จบสิ 50,000 แบบนี้ 55,000 ด้วยที่ใครจะอยู่ก็อยู่คุณผู้ชมไกลปูกูไปนะ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ เราไม่ได้มากับเกมสล็อตนะคุณผู้ชมเรามากับ กล่องสุ่มเงินรางวัลนะ เบื่อแล้วคุณผู้ชมเกมสล็อตเล่นแล้วแม่งโคตรเจ๊งเลย อันนี้จะเป็นสุ่มไม่ใช่สิ่งของนะคุณผู้ชมเป็นรูปไม้เฉยแต่ว่าเราจะได้เป็นเงินรางวัลนะ เฮ้ยเฮ้ย เออเออ โอ้ยเคเกือบได้1,000โอ้โห นี่มันสุ่มทีละ30นะคุณผู้ชม มาเล่นกล่องสุ่มเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเกลือเลยทีนี้ มันมี speed ไหม เอาสุ่ม3ครั้งคุณผู้ชมทีละ90บาทนะเงินทุนเรามา 30,000นะคุณผู้ชมดูว่า มันจะเจ๊งหรือว่ามันจะกำไรนะครับผม เอา โอ้ยรอบนี้ไม่เจ๊งคุณผู้ชม มี100หลุดมา กำไร20บาทนะเมื่อกี้ เบื่อแล้วคุณผู้ชมเกมสล็อตไม่เล่นแบบนี้แหละไม่ต้องคิดอะไรมาก300 300รอบนี้ไม่เจ๊ง โอ้โหกำไรด้วย เฮ้ยกำไรดีอยู่นะคุณผู้ชม ว่าไป มันมีหลายระดับนะคุณผู้ชมกล่องสุ่มอันนี้กล่องสุ่ม30นะ เดี๋ยวเราไล่ดูไปเรื่อยๆเฮ้ยรอบนี้กำไรอีกแล้ว เฮ้ยกำไรแม่งดีกว่าเกมสล็อตอีกว่ะ ไอ้คิวกลับมาแดนบวกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมันโคตรสิ้นหวังเลยคุณผู้ชม500โอ้โหแม่งเอ้ยเสียดาย แต่ไม่เจ๊งนะคุณผู้ชม ว่าสุ่มรอบเดียวแม่งเจ๊งสุ่มทีละ3รอบไม่เจ๊งว่ะ แปลกๆว่ะคุณผู้ชมบั๊กเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เลยเฉย มันก็สนุกนะคุณผู้ชมมันได้ลุ้นนะไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมันเจ๊ง มันก็เจ๊งยากอยู่นะผมว่า อันนี้ไม่น่าจะเจ๊งนะ นี่ยังไง กำไรนะคุณผู้ชมเราสุ่มทีละ90บาทนะคุณผู้ชมเพราะเราสุ่ม3ครั้งรอบเดียวนะ มันสุ่มรอบละ30นะ วันรอบนี้เกลือวะ เริ่มแปลกแล้ววะ มันเริ่มแปลกแล้วดิ เอาหน่อยเอาหน่อย โหรอบนี้เจ๊ง แต่ก็เจ๊งไม่เยอะนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปกล่องแพงกันไหม โอ้โหรอบนี้2บาทเต็มคาราเบลเลยกู โอ้โห ไม่เจ๊ง เดี๋ยวดูระดับต่อไปคุณผู้ชมมันมีหลายระดับนะ อันนี้ระดับ30มาไล่ขึ้นมาทีละระดับแล้วกันคุณผู้ชม โอ้โหอันนี้มันเปลี่ยนธีมไม่ใช่นี่หว่า30อันนี้สุ่มรอบละ390มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มึงเลยได้ไง เอายัดเข้ 1,600 Adidas Stan Smith Shoes ยัดเข้ไปเฮ้ย ไม่เล่นแล้วกูสล็อต เอานี่แหละกล่องสุ่มเลยละกู ก็มาดีคุณผู้ชม น่าจะกำไรนะถ้าเป็นสีฟ้า เฮ้ยจริงด้วยคุณผู้ชม กำไรเรามา 2,000 แล้วนะเนี่ย เอาแล้วไงกู โอ้โห รอบนี้น่าจะเกลือ ยับยับเลยล่ะ โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชม ถือว่าได้อยู่ เฟี้ยวว่ะ โอ้โห เริ่มแปลกๆแล้ว เริ่มแปลกๆแล้ว แต่มันก็เจ๊งไม่เยอะนะคุณผู้ชม มันก็ยังได้ของคืนมาทุกรอบนะ โอ้โห ไม่เจ๊งคุณผู้ชม อู้กำไรอยู่นี่หว่า หมุนรอบละ390นะคุณผู้ชม เพราะมันสุ่มครั้งละ130โอ้โหวันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย โคตรเจ๊ง เรายังอยู่แดนบวกอยู่นะ ไม่เป็นไร โอ้โห มึงอย่าเลยดิสีแดง โอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อเป็นรางวัลด้วย รางวัลปลอบใจ เคยคิดว่าเธอคือคนสุดท้าย โอ้ยรองเท้าเลยแน่นอนเลย เบาหวานแดกแล้วกู มีแต่โค้กกับเป๊ปซี่ เอาหน่อยลูกรางวัลใหญ่สักรอบ รางวัลใหญ่สักรอบ ราง โอ้โห หมดแรงก่อน แต่มันก็ดีตรงที่มันไม่ว่าวนะคุณผู้ชม เหมือนสล็อตแบบถ้าเราหมุนว่าวแล้วมันก็ว่าวไปเลย แต่อันนี้มันมี เงินแทนมาทุกรอบนะที่เราหมุน มันก็ลดเราความเจ๊งของเราได้นะเนี่ย 189 ลบ190 มันก็ตกหมุนรอบแล้วประมาณ200นะคุณผู้ชม ถือว่ามันก็ถูกอยู่นะ ไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่ามันก็ช่วยลด ให้เราไม่เจ๊งเยอะแหละ เริ่มแปลกๆแล้วว่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกล่องดูคุณผู้ชม รู้สึกว่าเปลี่ยนกล่องมาแรกๆมันจะดูดีนะ มีกล่องอะไรบ้าง โอ้โหแพงจังอะ อ๋อมันมีให้เลือก อันนี้ มีระดับแพงนี่หว่า 490 เอา370ดิคุณผู้ชม หมุนละพันเลยเหรอ เอา สักสองสามหมุนแล้วกัน สักสองสามหมุน โอ้โห หมุนแรกมึง เอาไปเจ็บจี๊ดเลยว่ะ เจ็บจี๊ด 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 สีม่วง โอ้โห เฮ้ย มันแพงจังอะ 4,700 เลยเหรอ เช็ดแค่กูกำไรเลยทีเดียว ไปต่อดิ หล่อเหี้ยอะไร สีแดง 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 อะไรเนี่ย รูปไม่โหลด สตรอเบอรี่เลมอน เต็มคาราเบลเลยรอบนี้ 69 บาท โอ้ เจ๊งอีกแล้วว่ะ <coughs> เริ่มแปลกๆแล้ว เนี่ย แต่เราก็ยังไม่ขาดทุนนะคุณผู้ชม เรายังอยู่แดนบวก 125 อยู่ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิ เท่าไหร่ 3,500 รอบนี้ ราคามันสูงคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ มันหมุนรอบละพันนะคุณผู้ชม รอแค่รางวัลใหญ่มันตกรอบเดียวแหละ เราก็ไปได้เลย ใครจะอยู่ก็อยู่แหละ โอ้ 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 โอ้ย เลยซ้ำ รอบนี้ถ้าไม่มีรางวัลใหญ่เราเปลี่ยนกล่องดีกว่านะ เฮ้ย มาอยู่คุณผู้ชม 3,200 ว่ะ รอบนี้กูเต็มคาราเบลเลย เลยแน่เลย อุ้ยจะได้อยู่ ได้อยู่ 6,000 เชี่ย กำไรเฉย เอา เต็มคาราเบลสิแบบนี้ กำไร10,000แล้วนะคุณผู้ชมว่าไป จริงๆผมว่าจะถอยแล้วนะเนี่ย จริงๆผมว่าจะถอยแล้วนะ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 เอา นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น อันนี้มันแพงหรือเปล่าสีฟ้า โอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมถือว่าไม่เจ๊ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนิดเดียว เกือบได้แล้วกู เห็นไหมมันเจ๊งมาเยอะนะเนี่ยคุณผู้ชมได้มา800เนี่ย ถึงดูมันหมุนเยอะแต่ว่า ถ้าเอามาหักลบกับเงินที่เราได้คืนแต่ละรอบมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมว่า มันก็ยังดีกว่าเล่นสล็อตอยู่หรอกผมว่า แต่รอบนี้มันเต็มคาราเบลเลยมันจัดเต็มกูเลยดิ68บาท โอ้โหสตรอเบอรี่เลมอนอีกแล้วกู รอบนี้กำไรนะแค่ได้สีฟ้าก็รู้เลยว่ากำไรอ่ะคุณผู้ชม แต่เฮ้ยกำไรไม่เยอะว่ะ แต่ก็ได้อยู่ ขอ40,000ไปขอสี่โอ้ย40,000ไปพอเลย เจ๊งรัวๆเลยทีนี้ เปลี่ยนกล่องได้ไหม ขอกล่องแพงสุดนะดีไหมวะ รอบ1,400เหรอทำไมของม่วงมันเยอะจัง ไปดีแบบนี้ เฮ้ย สีฟ้ากำไรปะเนี่ย เฮ้ย 43,000แล้วนะคุณผู้ชม ขออีกสักรอบดิ อีกสัก3รอบแล้วผมไปเลย โหเต็มคาราเบลแน่เลยรอบนี้ M150 ไปแดก M150 โอ้ไม่ใช่ M150 นี่หว่าคาราบาวนี่หว่า ได้อีกสักรอบเลยคุณผู้ชม ก็ถือว่ากำไรมา10,000ผมว่าโอเคแล้วนะ แต่ว่ามันกำไรอีกอะดิ โอ้โห หยุดไม่อยู่แล้วพ่อหนุ่มคนนี้ 50,000ไปจบจบ จบจบ50,000จบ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 ไหมไม่น่าจะจบ จบไป 50,000 สวยๆ เฮ้ย voucher 1,000 มันได้ 1,000 หรือเปล่า อุ้ย กำไรเฉย สีขาวก็ยังกำไร แต่อันนี้ไม่น่าจะกำไรละ 45 บาท ทุนน้อยก็ไม่เล่นทุนน้อยมันก็โอเคอยู่นะคุณผู้ชม มันก็กำไรอยู่นะผมจะบอกให้ อันนี้ก็น่าจะเจ๊งครึ่งๆแหละ ไม่ครึ่งนะ 500 เมื่อกี้ โอ้โห เริ่มเงียบแล้วว่ะ แต่เรายังอยู่แดนบวกหมื่นกว่าเลยนะคุณผู้ชม รอบนี้ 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 นิดเดียว โอ้โห นิดเดียวไปลูก นิดเดียวไป ขอบิ๊กวินรอบเดียว รอบเดียวเท่านั้น ขอรอบเดียวเท่านั้น ขอรอบเดียวเท่านั้น กุชชี่ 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 กุด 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 กุดเลย เว้ยแต่ว่าไม่จริงว่ะ ไปต่ออีกสักรอบ คาราบาวเต็มคาราเบลเลยกู คาราบาวแดง โอ้ย รอบนี้ได้ถอนแน่นอนคุณผู้ชม เอ้า 47,000 โอ้ย 50,000 ไปจบจบ ขอ 50,000 ไปจบจบเลย 50,000 จบแน่นอนรอบนี้ ก็จบสิ 50,000 แบบนี้ 55,000 ด้วย ที่ใครจะอยู่ก็อยู่คุณผู้ชม ไกลปูกูไปนะผม น่าเล่นนะคุณผู้ชมกล่องสุ่มนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทุนน้อยก็ไปเล่นอัน 30 ผมว่าโอเคนะคุณผู้ชม มันได้ลุ้นอยู่นะ ผมบอกเลยดีกว่าสล็อตนะ เพราะเราหมุนแต่ละรอบเราก็ได้เงินคืนนะ ไม่ใช่หมุนแบบได้0บาท 0 บาทเสียไปเฉยๆนะคุณผู้ชม อ่ะ สำหรับใครอยากตามก็ไปตามก็ได้นะครับผม สำหรับกล่องสุ่มเงินรางวัลแบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคุณผู้ชม โอ้โห กำไรมา 25,000 ใครจะอยู่ก็อยู่ แต่ผมไม่อยู่นะคุณผู้ชม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม